ช่วงโปรช็อปวันนี้เราอยู่กันที่ Titleist National Fitting Center วันนี้เราอยู่กับโปรดอน สวัสดีครับโปรดอน
สวัสดีครับผม
ช่วยแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมโปรดอนนะครับนราธิปอาร์มสตรองครับ เป็น Club Fitter Specialist ของ Titleist Thailand ครับผม
ว้าวนะครับ วันนี้เนื้อหาของเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวทใช่ไหมฮะ
ครับผม สมมุติว่าเราทำ fitting กันเลยแล้วกันครับโปรตุน
ครับ
ผมจะทำ fitting ให้โปรตุนก็คือเราจะเริ่มจากตัวตั้งต้นก็คือไม้ที่องศาเยอะที่สุดในถุงตอนนี้นะครับ
อืม
ไม้อะไรครับตอนนี้
องศาเยอะที่สุดแล้วฮะ ก็คือคงเป็น pitching แหละ pitching loft ประมาณเท่าไหร่ดีกว่าโปรดอน
pitching สมัยนี้มีตั้งแต่ loft โดยประมาณ สี่สิบ ต้นๆ ถึง สี่สิบ ปลายๆ ถูกไหมครับ แล้วแต่ setup ของของแต่ละรุ่น
ครับ อืม
ครับผม ทีนี้เราก็จะต้องมาหาว่า loft ที่มันมัน break in เข้ามาอย่างเงี้ย
ต่อจาก pitching
เรา ใช่
อ่า เราเรียกว่า gap wedge ได้ไหมเราเรียกว่าอะไรดี
ก็ก็ได้นะแบบห้าสิบห้าสิบสองเขาก็จะเรียกกันว่า
หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันอย่างนี้ไหม
gap wedge ใช่ ไหมครับ
gap wedge ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็ sand wedge จะเป็น
อ่า
ห้าสี่ ห้าหก lob wedge เป็น
อ่า
ห้าแปด หกสิบ
นะครับ
ได้หมดครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันมากกว่า loft ใช่ไหมฮะโปรดอน
มีอะไรที่มันมากกว่า loft มันมี
เรื่องของ grind ไหม
ใช่ มันมี bounce มันมี grind วิธีการเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันเปิดหน้าไม้
อ่า อืม
square บ้าง หรือว่าแบบรอบๆกรีนอาจจะมี toe down เพื่อให้มัน run ได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ฉุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ถ้าสมมุติว่า loft pitching ของผมเนี่ยเป็น loft อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า องศา
สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ
นะครับ gap wedge ของผมควรจะประมาณกี่องศาดีครับ
อยู่ที่ระยะที่อยากได้ก่อนเลยอย่างแรก
อ่า สมมุติว่าถ้าตี pitching ได้อยู่ที่ประมาณอ่าร้อยยี่สิบ หลาแล้วกัน ผมว่าเป็นคนเฉลี่ยทั่วไปนะ
โอเค
เป็นผู้ชายนะ
average ทั่วไปครับ
นะครับ gap wedge ควรจะสักกี่องศาดี
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็น สี่ องศาเนอะใน setup อย่าง
อ่า
เหล็กยาวมาเหล็กกลางมันจะเป็น สาม องศา
ครับ
เสร็จแล้วพอเหล็กสั้นมามันจะเป็น gap สี่ใช่ไหมครับเราก็จะเรียงจาก
อ่า
สี่ ตรงนั้นแหละมามา
ครับ
bridge กันตรงนั้นครับอย่างเช่นถ้า
อืม
สี่สิบห้า มันจะเป็น odd number เนอะครับ
อืม
ไทยเลยจะมีแต่แบบ even number ก็จะเป็น ห้าสิบ แต่ถามว่าเราดัดได้ไหม เราดัดได้ทั้ง
อืม
loft ทั้ง lie
อือฮึ
แต่ bounce มันก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า สี่ องศาที่แตกต่างเนาะ มันถึงจะได้ระยะที่แตกต่างกันประมาณสักเท่าไหร่ฮะสิบหลา
ใช่ สักสิบหลาใช่ครับ
สิบหลา แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมครับโปรดอน มันมีเรื่องของอะไรฮะ
มันยังมี มันมีเรื่องของ grind ด้วยใช่ครับ
เรื่องของ grind ด้วยนะครับ ไม่ใช่ loft อย่างเดียว
ถูกต้องครับ
นะครับแล้ว grind คืออะไรฮะ
grind คือวิธีการเจียฐาน sole
อ่า
นะครับของไม้ แล้วก็มันยังเกี่ยวเนื่องไปถึง
ครับ
bounce อีกนะครับ เราจะเอาที่เราจะเอาที่
อืม
grind ก่อน เพราะแต่ละ grind มันก็จะล็อกไว้ว่า bounce เท่านี้นะครับ มีแค่ F grind ที่อาจจะ vary หน่อยในเรื่องของ bounce
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปลง detail กัน
อืม ได้ครับ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของ grind กันนะครับอ่ะ grind แรกคืออะไรครับ
ครับ อ่า เราจะเริ่มจาก full sole นะครับ F grind F grind
F grind โอเค
ใช่ ก็จะมีใน pitching wedge ใน gap wedge หรือ sand wedge บางตัวนะครับผม
อ่า
อ่าทีนี้อย่างสมมุติถ้า gap wedge ละกัน
ครับผม
มันก็จะมี ห้าสิบสอง เท่ากันนะครับเป็น
อืม
F grind เหมือนกัน อย่างใน full swing นะครับ ใน F grind ด้วยกันนะครับ
ครับ
มันก็จะมี bounce ที่ไม่เหมือนกัน bounce แปด
อืม
และ bounce สิบสอง นะครับผม อย่างเช่นใครตีกวาดๆหน่อยก็ตี bounce แปด ก็จะก็จะง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนใครตีชันๆหน่อยก็ bounce สิบสอง ช่วยให้ช่วยให้หิ้วลูกขึ้นไปได้ง่ายขึ้นเช่นกัน
คือ bounce ที่เยอะจะช่วยทำให้ขุดน้อยไหม
Bounce ที่เยอะจะทำให้ขุดน้อยใช่
อ่า
มันจะเด้งขึ้นง่ายกว่า แต่ bounce ที่น้อยเกินไปมันอาจจะเฉาะลงไปได้
นะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ช่วยสำหรับคนที่ตีค่อนข้างชัน
อืม เมื่อกี้เราพูดถึง F grind ไปแล้วนะครับต่อไปเป็น
ใช่ครับ
grind อะไรฮะ
เป็น S grind ครับ
เป็น S grind นะ ครับ
S grind นี่ล็อกเลย bounce สิบนะครับ
เบาสิบเลยเพราะว่าอะไรฮะ
bounce สิบเลย ก็คือมันเป็นอะไรที่ match ที่สุด optimal ที่สุดสำหรับสำหรับ bounce นี้นะครับ
อ่า แล้วเหมาะสำหรับใครฮะ
สำหรับคนที่ต้องการตีแบบให้ผ่านลูกได้ได้ไกลขึ้น จุดต่ำสุดของหัวไม้ไปข้างหน้าได้มากขึ้น ไปฝั่ง
ครับ
ไปฝั่ง target side ได้มากขึ้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่า สังเกตด้านหลังนะครับจาก F F grind มันคือเต็มตรงนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นขอบคมๆ แต่ตอนนี้เราเจียฝั่งนี้ออกไป
อ่ามันเหมือนมีตรงเนี้ยหายออกไป อ่า
ใช่ มันก็จะผ่านขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ เดี๋ยวเราต่อไปเลยฮะ
โอเคครับ
grind ต่อไปคืออะไรบ้างฮะ
โอเคครับ ต่อจาก S grind ก็คือ M grind นะครับผม
อ๋อ ครับ ผม
M grind ก็เจียต่อกันเลย โอเคเบ้าเหลือ
อืม
แปด นะครับ เบ้าแปดล็อกไว้เลย
เบาน้อย
ใช่
โอเค
ตีกวาดได้
ตีกวาดได้
เจียข้างหลังออกแล้ว
ครับ
แล้วก็เปิดหน้าไม้ได้ เพราะเจีย heel ออก
อืม
นะครับ แล้วก็ toe ก็เจียออก ก็คือ
นั่นหมายความว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากชอบเล่นการชอบแบบเปิดหน้าไม้เล่นไหม
ใช่ มีแบบ manipulate หน้าไม้เหมือนแบบมีมี
อ่า
toe down บ้าง มี flare หน้าไม้เปิด เหมือนจะ flop
ผมพูดง่ายๆคือเหมือนกับแต่งช็อตไหม
แต่งช็อตใช่
อ่า
แต่งช็อตได้ง่ายขึ้น
square ก็ได้ เปิดก็ได้เล่นช็อต
ใช่
trick ต่างๆนะครับต้องมา
ใช่ครับผม
grind นี้เลย
M grind ใช่
M grind นะครับผม
ถัดไปเป็น L grind ครับเบาสี่เบาน้อยที่สุด
L grind ผมใช้นี้
โอเค แสดงว่าชอบปัดปาด
นะครับ ปาดมาก
โอเค เหมือนกันกับ M grind เลยครับ
<laughs> ครับ
เจียข้างหลัง เจีย heel เจีย toe แต่ bounce น้อยกว่า
อืม อืม
ก็กวาดได้ได้เยอะกว่า turf reaction น้อยกว่า
กวาดได้เยอะสุดไหมตัว L
เยอะสุดครับ
เยอะสุดใช่ไหม
ใช่
มันเหมาะสำหรับลายแบบไหนฮะ แบบหญ้าแบบไหนดีกว่า
ลายเตียนเตียน tight line
tight line นะครับ tight line ก็คือหญ้าเตียน
อ่า อารมณ์หญ้าสั้นๆ
หญ้าสั้นๆนะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าไปตีสนามที่แบบเนียนๆหญ้าสั้นๆ
ใช่ อารมณ์นั้นครับ
L grind
ง่ายเลย
เป็นคำตอบ
ใช่ครับ กวาดผ่านได้เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนที่ตีชันๆ อันนี้ต้องระวัง ใช่ไหมครับ
ฉึก
ใช่น่ากลัวมาก
อาจจะฉึกง่ายนะฮะ
ยิ่งคม ยิ่งยิ่งฉึกง่าย
อ่าเพราะว่ามีความคม
ครับผม ใช่
นะครับ โอเคสำหรับเหมาะสำหรับ tight line นะฮะ โอเคครับผม
ครับผม
อ่ะ grind ต่อไปเลยครับ
โอเค ต่อไปเป็น D grind นะครับ เจียเหมือนกับ M กับ L ทุกอย่าง ที่เราบอกว่า bounce น้อยแล้วฉึกง่ายใช่ไหมครับ อันนี้ทำมา
ใช่
bounce สิบสอง D grind เหมือนเป็นคนชอบเปิดหน้าไม้
อืม
แต่ยังตีแบบแอบชันอยู่บ้าง กลัวฉึกกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
เขาก็จะมี bounce นี้เพื่อเติมให้แบบว่าไม้มันมันหิ้วลูกขึ้นไปได้ง่ายขึ้น
ครับผม
ครับ
โอ้โห นี่คือแบบละเอียดมากเลยนะ
ใช่ใช่เหมือนตัวนี้น่าจะมีใน
ซึ่ง
เอส เอ็ม เจ็ด
ตั้งแต่ เอส เอ็ม เจ็ด เป็นต้นมา
เป็นต้นมาใช่
อ่า เพราะตอนนั้นผมใช้ เอส เอ็ม หก ยังไม่มี
ยังไม่มีถูกต้องครับผม
อ่า ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็น grind ที่เข้ามาเติม
ใช่สำหรับมือใหม่ช่วยได้
มาเติม
อยากเปิดหน้าไม้เล่น อันเนี้ยช่วยได้ครับ
เราพูดกันมาถึง ห้า grind แล้ว อันนี้เป็น
ใช่ครับ
grind สุดท้าย
ถูกต้องครับผม
grind อะไรครับผม
K grind ครับ
ครับ
เป็นตัวที่ bounce เยอะที่สุด สิบสี่
อืม สิบสี่องศา
นะครับสิบสี่ องศาในฐานที่หนาใน sole ที่กว้าง
โอ้โห
เนาะ
ไว้สำหรับอะไรฮะ
สำหรับสายทุบครับผมสายขุดสายทุบอ่า
อ๋อ
อันนี้ก็มันช่วยให้เด้งขึ้นมาได้เลย ทั้ง sole sole เอยองศาของ bounce เอยเนาะก็หน้าฝนตีง่ายทรายร่วนๆระเบิดง่าย
อื ม ครับ
นะครับ
แบบว่าหน้าไม้ square
ใช่เสร็จ
ไม่ไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดหน้าไม้ใช่ไหมตัวเนี้ย
ถูกต้อง ถ้าถ้าเปิดปุ๊บคือจากเบลสิบสี่เนาะมันก็จะ
ครับ
add up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ด้วย sole ที่หนายังไงมันก็ดันขึ้น
คือเท่าที่ฟังดูแล้วผมมองว่าเป็นตัวที่เล่นง่าย
ใช่สำหรับมือใหม่
นะครับ สำหรับมือใหม่ น่าจะเหมาะกับการระเบิดทรายแบบแบบเบื้องต้นเลยไหม
ระเบิดทรายง่ายสุด
คิดอะไรไม่ออกเลยใช้ K-Grind
ใช่
ตีไปที่หลังลูกปั๊บ
หลังลูกเข้าไป ถูกต้องครับใช่เลยใช่เลย
จบเลย ไม่ต้องเปิดหน้าไม้ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรทั้งสิ้นนะครับผมว่า
ง่ายเลย
character K-Grind ชัดเข้าใจง่าย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ช่วยได้
แล้ว tight lie ใช้ได้ไหม
Tight line
เรียบเรียบ
ถ้า control low point ใช้ได้ถ้าเป็นคนที่
ใช้ได้
control low point คือจริงๆ เราจะมีตัว wedge work ที่เป็น bounce หก แต่นั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ่ะ K-Grind ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับ tight lie ขนาดนั้น
ทุก ใช่ใช่ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างเสมอไป
ใช่ไหมฮะ ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับก็คืออาจจะป้องกันการตีชึกหลังลูกแล้วกันเนาะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
คิดอะไรไม่ออกระเบิดทรายไม่ได้นึกถึง K-Grind ไปเลย
ใช่สนามแฉะ
นะครับสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่
ลูกลอยอยู่ใน rough อะไรเงี้ยครับช่วยได้หมดเลย
อืม อืมเดี๋ยวลองดูนะครับ
เดี๋ยวเราไปลองตีกันดูครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปลองตีกันนะครับว่า
โอเค
grind แต่ละชนิดนะครับเวลาตีจริง
เป็นยังไงบ้าง
feel เป็นยังไงบ้าง
อ่า
นะครับโอเคครับ
เราเริ่มจาก gap wedge ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า gap wedge เนี่ยก็คืออาจจะเป็นอ่าเป็น wedge ที่ไว้เติมช่องว่างระหว่าง pitching wedge กับ sand wedge
ถูกต้องครับ
นะครับก็คือเราก็จะตี full swing กัน
โอเคใช่เลย
นะครับแล้วดูซิว่ามันได้ระยะประมาณเท่าไหร่
โอเค
feel ประมาณไหนเนาะ
spin เป็นยังไง launch
อ่า
curve reaction เป็นไง เพราะ bounce ตรงนี้ก็สำคัญเนาะ
ครับ
แล้วมันมีอีกสองอีกข้อหนึ่งครับ
อืม
ก็คือ finish up เราจะมี สาม finish เป็น Tour Chrome Brush Steel แล้วก็
อืม
Jet Black
อ่าซึ่งสีต่างกันเนาะ
อ่า ใช่วิธีเคลือบความหนาไม่เท่ากัน
นะครับ อืมอันนี้สีอะไรนะฮะ
อันนี้ Jet Black ครับ
Jet Black นะครับตัวโครม
ใช่สีดำ อันนี้ Tour Chrome ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับและอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งจะเป็น Brush Steel in between ครับ จะเป็นสีออกแบบ เป็นเหล็กแต่หม่นๆหน่อย
อ่าโอเค
ใช่มันก็ตัดแสงได้
แล้วแต่ชอบเนาะแล้วแต่ชอบเนาะ
อย่างบางคนใช่บางคนตีแล้วแบบ เฮ้ย มันสะท้อนเข้าตา เปลี่ยนเป็น สอง ตัวนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเค
นะครับ
bounce loft เดียวกัน bounce ไม่เท่ากัน
อืม ครับ
finish up ไม่เหมือนกันลองดูครับโปรตูน
อืม
แน่นทันทันทัน
อ่านั่นท่านเป็นไงบ้าง
นิดนึง นิดนึง
โอเค
โอเคนะร้อยเก้าหลาร้อยสิบสองมันอาจจะแบบ
จริงๆก็เป็นระยะที่ผมตีนะ
โอเค ก็คือตีสต็อกอันนี้อยู่แล้ว
ใช่อยู่ที่ loft ห้าสิบสองเนี่ยตีได้ประมาณร้อยสิบ
โอเค สบายสบาย
นะครับแต่ความรู้สึกของผมคืออะไรรู้ป่ะ แน่นมาก
คิวแน่นเลยใช่ไหม
คมมาก นะ wedge Titleist คมมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวลองฝืนใจตีเบ้าเยอะหน่อยแล้วกัน
ได้
ได้ไหมครับ โอเค
เบาเยอะนี่เบาเท่าไหร่ฮะ
เบ้าสิบสองครับ บวกมาอีกสี่
อ่ะโอเค
ดีไม่ดีหญ้าฟูๆอย่างนี้อาจจะ
อ่ะเดี๋ยว
match กว่าก็ได้
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง loft ห้าสิบสองนะครับเบาสิบสองสิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือ เบลต่างกันสี่องศานะครับ เป็นไงบ้างครับปดอน
ถ้าดูจากตัวเลขก็คือที่ชอบเบาน้อย โอเคอยู่แล้วครับ dispersion ดีมาก tight มาก
เกาะกลุ่มเลยนะ
ใช่ spin ดีด้วย
คือผมมีความรู้สึกว่าเบ้าแปดอะให้ความรู้สึกคมมากเลย
จดได้จดแล้วรู้สึกว่ามันแนบแบบโอเคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่จดแล้วรู้สึกว่ามันแนบไปกับหญ้า
โอเค
นะครับ แล้วก็เวลามันเข้าลูกอะมันแน่น feel ดีมาก
ขนาดตอนนี้เราตีหญ้ามันแอบฟูนิดนึงเนาะแต่เบาน้อยยังดีกว่าแอบ feel แบบว่าหิ้วไปโดนบน
ใช่ อ่า
spin ต่ำ
ใช่ใช่ใช่เบ้าน้อยนี่มีแอบถอยด้วยนะ
อะไรเงี้ย
ถ้าถ้าอ้างอิงจาก
ใช่
TrackMan นะ
ใช่ เนี่ย
backspin เป็นแบบเป็นหมื่นอะ
ถอยไปหนึ่งหลาสองหลากำลังสวยคือมันไม่ได้ถอยจนเยอะเกินไป
ใช่ไหมฮะ อืม ใช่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 ฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะตี backspin เยอะๆนะครับเบาน้อยเป็นคำตอบ แต่ว่าต้องแม่นนะ
ใช่ ต้องเข้าบอลแม่น
ต้องคมนิดนึงนะ ต้องคมนิดนึง
ถูกต้อง
นะครับ แต่ถ้าอยากตีแบบสบาย
อ่ามือใหม่แล้วกัน ถ้ามือใหม่ตีหญ้าฟูๆอย่างเงี้ย เบาเยอะช่วยได้
ๆเบาสิบสองไปเลย
ใช่
นะครับ
ต้องมาทดสอบเองผมว่า
ต้องมาทดสอบนะ จริงๆแล้วที่นี่มีข้อดีได้ตีหญ้าจริงพอดอน
ใช่ครับ ข้อ สอง คือลูก Pro วี วัน Pro วี วัน เอ็กซ์
ใช่ ได้ใช้ลูกโปรวี ได้ใช้ลูกจริงเนาะ ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เป็นลูกสนามใดทั่วไป
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นเราจะได้ระยะแล้วก็ backspin ที่แม่นยำครับ
ใช่ ได้ fitting ลูกกอล์ฟด้วยครับ
นะครับ ใช่ใช่ใช่ก็ถ้าสนใจนะครับมาที่ Titleist นะครับ Fitting Center ได้
เป็นไงบ้างครับโปรตูนจากการที่ได้ลองในแต่ละ loft แต่ละ bounce แต่ละ grind
เลือกมาแล้ว
โอเค
มีสองตัว
อ่ะ
นะครับสอง feel
ครับ
คนละแบบนะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเปิดหน้าไม้
โอเค
ดอนชอบเล่นเราพูดถึงลูกสั้นนะ
อ่าฮะ
นะครับแล้วเมื่อกี้ที่ผมตีไปเนี่ยระยะประมาณ สามสิบสี่สิบ หลาเล่นไปตาม
ครับ
feel
อ่ะ
นะครับโดยปกติเปิดหน้าไม้เล่น ฉะนั้นผมเลยมองว่าตัว M Grind เบ้าแปดตอบโจทย์ผมในเรื่องของการ
โอเค
shape นะครับ square หน้าไม้ก็ได้ เปิดหน้าไม้ก็ได้
สามสิบหลา spin เยอะด้วยผมแอบดูตัวเลขอยู่ห้าพันแปด
spin เยอะ ใช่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 อีกตัวหนึ่งที่เลือกเป็นตัว K Grind
โอเค เบาเยอะ
เบ้าสิบสี่ ตัวนี้เนี่ยผมว่า character มันชัดดีนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วยิ่งฝนตกหญ้าฟู
มันหนา สำหรับใครที่เล่นสนามที่แบบมีความหญ้าฟูหน่อย
อ่า
ตัวนี้ตอบโจทย์เลย
หน้าฝนช่วยได้ครับ หน้าฝนช่วยได้
ใช่ผมเล่นง่ายสุดเลยเนี่ย เพราะว่าเนี่ยตอนที่เราตีอยู่เนี่ยหญ้ามันฟูนิดนึง
ใช่
แล้วมีฝนตกมานิดๆพอมันแห้งใช่มันมันฟูถูกต้องครับ
แล้วพอแห้งปุ๊บมันคืนตัว อ่า
ฉะนั้นเนี่ยตัว K Grind เนี่ยบอสสิบสี่เนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าไม้ เล่นง่ายตรงๆเนี่ยชิปไปตรงๆ
square ลอยได้
คือมันรู้สึกว่ามันช่วย
โอเค
มันมันเป็นความมันมี bounce เยอะเนาะมันเหมือนแบบมันหลังลูกนิดนึงมันแบบมันไปอ่ะ
นี่ขนาดโปรยังชอบเลยครับ มือใหม่มือใหม่น่าจะน่าจะเข้าใจได้มากกว่าโปรนะ
<laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบว่า เอ๊ะ
อืม
ตัวนี้มันจะแบบดูทื่อๆ ดูหนาๆไปหรือเปล่า เออ แต่ถ้าแบบไม่คิดอะไรมาก เน้นผล ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลย ตัว K Grind
set square แกว่ง มันตามธรรมชาติอ๋อ
set square แล้วแกว่งอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่ะ ผมเลือกสองตัวนี้
ได้ครับ เดี๋ยวไปเบิกเลยครับ
นะฮะ ได้ครับ โอเค ขอบคุณมากฮะอ่ะ แล้วอีกสองตัว
โอเคสองตัวนี้
อีกสองตัวที่ผมไม่ได้เลือกแล้วโปรดอนแนะนำหน่อยว่าแบบความเหมาะสมสำหรับใคร
จะเป็น
บ้าง
S grind สำหรับคนที่เล่นหน้า square เหมือนกัน
อืม
นะครับ อาจจะมี low point ไปทางเท้าซ้ายเยอะหน่อย อะไรเงี้ย ให้ไม้มันเดินทางขึ้น
ครับ
ได้อีก เพราะข้างหลังมันเจียออกนะครับ
นึกออก
ไม้มันก็เดินทางไปได้ไกลขึ้นอีก แล้วก็เดินทางขึ้น
ครับ อือฮึ
มันก็จะผ่าน turf ได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่ามันมีเปิดหน้าไม้ได้ได้นิดนึง
อือฮึ
มากกว่า M grind นิดนึงเอ้ยน้อยกว่า
อืม
M grind นิดนึงขออภัย
น้อย M grind นิดหนึ่ง
พอ bounce มันเยอะกว่า อันนี้ bounce สิบสอง D grind อันนั้นแปด
ครับ
M grind นะครับ
ครับ
สมมุติถ้าเปิดไปถึงจุดหนึ่งอะ
อืม
เอาละ bounce มันจะเริ่ม add up มากกว่าที่ที่มันเป็นละใช่
นึกออก อืม
ก็ถามว่าหญ้าฟูๆช่วยได้ไหมก็พอได้สำหรับคนที่อยากเล่นเปิดหน้าไม้ไอ้ตัวเนี้ยทำได้
ครับ
ครับผม
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังมีความสงสัยอยู่นะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ Titleist National Fitting Center นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับโปรดอนต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ เข้าไปในเว็บไซต์เลยนะครับ titleist dot in dot th นะครับ สามารถดูข้อมูล fitting ได้ตรงนั้นทั้งที่ National Fitting Center แล้วก็ที่ออก road trip ไปข้างนอกเหมือนกันครับผม สามารถ booking ออนไลน์ได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณโปรดอนมากนะครับ
ยินดีครับผม
แล้วก็ขอบคุณ Titleist National Fitting Center นะฮะ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนกันครับผม
ครับผมครับผมเดี๋ยวมาใหม่อีกทีนะสนุกมากสนุกมากนะครับ
ยินดีเลยครับ ครับผม
นะครับ ก็ทั้งหมดมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ